สวัสดีครับ อยู่กับผมแม็กครับ วันนี้ต้อนรับปี สองพันยี่สิบห้า กับทางมอเตอร์ไซค์ Honda นะครับ เปิดตัวรุ่นใหม่ด้วยกันครับ วันนี้มาเน้นๆครับ สอง รุ่นด้วยกันครับสำหรับรุ่นแรกครับ ต้องบอกเลยว่า All New อย่างแท้จริงครับสำหรับ All New พี ซี เอ็กซ์ มาด้วยรูปโฉมใหม่ครับ เสริมเอกลักษณ์ด้วยไฟหน้าดีไซน์ใหม่ทรง Victory Shape ครับ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี เพิ่มความส่องสว่าง และไฟท้ายดีไซน์สปอร์ตพรีเมียม ทั้งนี้ครับมาพร้อมกับพลังขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus สี่ วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ครับ เรียกได้ว่าแม้จะเป็นเครื่องยนต์ลูกเดิมครับ แต่ก็ให้สมรรถนะแรงต่อเนื่องส่งเต็มกำลังครับ smooth ลื่นไหลตอบสนองการใช้งานหลากหลายสไตล์ได้อย่างลงตัวตามสไตล์ของ พี ซี เอ็กซ์ ครับ แน่นอนว่าตัวรถยังมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ล้อหน้า พร้อมจานเบรกขนาดใหญ่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังช่วยป้องกันไม่ให้ล้อล็อกเมื่อเบรกกระทันหัน นอกจากนี้ครับยังคงไว้ด้วยความอเนกประสงค์ครับในเรื่องของช่องเก็บใต้เบาะขนาด สามสิบ ลิตร และกุญแจรีโมทอัจฉริยะ Honda Smart Key และ Controller ที่สั่งงานง่ายเพียงบิดสวิตช์ครับผม และสำหรับอีกหนึ่งรุ่นพิเศษครับ ก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะโดนใจสาวๆ หรือว่าใครที่ชื่นชอบดิสนีย์ครับ แฟนสาวกดิสนีย์ต้องไม่พลาดครับสำหรับ Honda Giorno Disney Fantasia สำหรับ Honda Giorno Plus Disney Fantasia แปดสิบห้า ปีครับ Limited Edition ครับ ซึ่งมาพร้อมกับคอนเซปต์ Enchant the New High ครับ เสกทุกสไตล์ให้กลายเป็นดาวครับ ในโฉมของ Giorno Plus คันนี้นะครับนำเอาแอนิเมชันระดับตำนานอย่าง Disney Fantasia ครับ ลวดลายจอมเวทมิกกี้เมาส์มา collab กับมอเตอร์ไซค์สไตล์ high fashion อย่าง Honda Giorno Plus ได้อย่างลงตัวครับ